สวัสดีครับ วันนี้มาโชว์เครื่องอีกแล้ว ก็ เป็นโหมดใช้งานแบบ ไร้สายนะครับ เป็นใช้งานแบบนี้ สะดวกสบายดี แล้วก็กำลังก็โอเคด้วย อันนี้วันนี้เอ่อระหว่างที่กำลังอบสองใบนี้อยู่นะฮะ อันนี้ก็ขั้นตอนการอบอยู่ที่ประมาณมาดูกันฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนี่ยพอดีเลยเนี่ยนะ ตอนนี้ขึ้นไป เจ็ดสิบ องศา อ่า ประมาณนี้นะเห็นไหมฮะ หกถึงเจ็ดสิบ องศากำลังดี แล้วก็อบ ส่วนใบนี้ก็อบเสร็จแล้วนะฮะ ก็รอเคลือบอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นวิกกี้ไฮเดนนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะ อันนี้ก็ขัดไปจนจบเลย ระหว่างทำก็จะมี นี่ฮะ มาเควสครับ เป็น เอ็กซ์ สิบสี่ เอ็กซ์ สิบสี่ ก็ใบนี้เกิดการใช้งานนิดหน่อย ผมเอาสปอยเลอร์ออก เพราะว่าจะได้การทำงานง่าย ใบนี้จะมีการใช้งานมาบ้างนิดๆ จะมีเห็นรอย spider web หน่อยนึงก็เดี๋ยวทันใบนี้ก็จะทำการขัดทำการขัดให้ดูนิดนึง ส่วนใบนี้ใบใหม่ครับ อันนี้มาจากฮาชิก็ เพิ่งมาเลย ก็ใบนี้ก็ได้รับส่วนลดไปนะครับ หมายจริงอันนี้ก็ไม่มีแทบจะไม่มีรอยเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็เตรียมงานอีกนิดหน่อย แต่ว่าข้อดีของวันนี้ก็คือว่าเราจะทดสอบ iBrid แบบไลท์ นี่ดูครับ สังเกตครับ มันทำงานง่ายฮะ ผมใส่น้ำยานิดนึงนะฮะ เพื่อให้ลื่นๆ เงาๆ จริงๆนะครับ ตัวนี้ละกัน ทำงานง่ายจริงนะครับ แล้วก็เบามือมากผม เราเริ่มสักเบอร์สาม เห็นไหมครับ เสียงก็นิ่มสบาย จับสบาย ถึงแม้ว่าตรงสปอยเลอร์ผมก็สามารถนะเห็นไหมฮะ ใกล้ได้ ตรงขอบยางก็สามารถ เลียได้ ไม่ต้องกลัว ว่าจะโดนชิ้นงาน คุ้มครับ คุ้มราคาจริงก็อยากได้เครื่องนี้กันก็ ไม่ต้องซื้อที่ผมนะครับ Rupes Thailand ลอง หาดู โอเคครับ วันนี้มิกกี้ เสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ